เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไล่ผมออกทำไม โอ้ ไม่นะ อ้าวตายแล้วแล้วฉันจะไปทำงานที่ไหนเนี่ยแล้วเสื้อผ้าฉัน อ่า โอ้ยฉันแล้วฉันจะไปทำงานที่ไหนฮะแล้วไล่ผมออกทำไมเนี่ย โอ้ย เออเออทำงานที่ไหนดี โอ้ย ทำงานที่ เอ๊ะ อืม ฉันว่านะ ฉันคงต้องกลับไปทำงานที่ร้านเบอร์เกอร์ตรงโน้นอีกแล้ว
Oh no!
โอ้ยไม่อยากไปทำงานที่นั่นเลยอ่ะ โอ้ยแต่มันก็ต้องไปนะ ไปละฉันขอไปแล้วนะ อ่า เป็นไงล่ะ เอาจนได้ วันนี้วันศุกร์ดีนะเขาไม่เอาฉันออกไป โอ้ยวันนี้วันศุกร์แล้วฉันก็มาทำงานอีกแล้ว เอาเลยครับคุณลูกค้าอ๋อฉันเอาชีสเบอร์เกอร์ ฉันเอาด้วย เอาแค่แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดานะ ฉันเอาเบคอนชีสเบอร์เกอร์ อ๋อ โอเคครับ สั่งเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย จะบ่นสิ อ๋อก็ได้ก็ได้ โอเค งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกก็ต้องเอาเนื้อ เอ้ย ไม่ใช่ดิแป้ง เอาแป้งไปย่าง งั้นตอนนี้ฉันทำทีละสองอะไรดีกว่า จะได้ง่ายๆนะ <laughs> โอเค แล้วก็เอาเนื้อไปใส่ปึ๊บ โอเค พอเอาเนื้อไปใส่เสร็จแล้ว โอ๊ย โอเค แป้งได้แล้ว เนื้อได้แล้ว เออเนื้อ อันนี้ก็ได้แล้ว โอเค เหมือนจะขาดชีส แต่ต้องหั่นแป้งก่อน ชึบ เอาแป้งไปไว้บนเคาน์เตอร์ เอาอันนี้ไปไว้บนเคาน์เตอร์ โอเค อันนี้ก็ด้วยนะ ตกพื้น เอ้า เฮ้ย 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 ไม่เป็นไรหรอก เออ แค่เหยียบนิดนึง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แป้งมันก็ไม่แบนนี่ฮะ แล้วก็เอาเนื้อไปใส่ที่เคาน์เตอร์ โอเค เหมือนฉันจะขาดชีสนะ เดี๋ยวไปเอาชีสกันดีกว่า แต่มันอาจมาเป็นก้อน เดี๋ยวต้องหั่นก่อน โอเค เอ้า เอ้า ชีสหาย อ๋อ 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 อยู่นี่ ฉันไม่ได้หยิบชีส ฉันไม่ได้หยิบชีสมาเหรอเนี่ย โอ้ ลิ้นพันกันหมดแล้ว โอเค ชีสสองแผ่น มาเริ่มจัดใส่จานกันเลยดีกว่า เอ้า เอ้า แป้งตก อ๋อ อะไรกันครับเนี่ย แป้งตกอีกแล้ว มา อันนี้ก็เอาไปใส่นะ และแป้งอันนี้ก็เอามาใส่ปึ๊บ แต่ว่างานนี้มันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกฉันอาจจะแค่อคติไปก่อนนะนะ งานนี้มันก็ง่ายนะ แต่ฉันก็สงสัยนะทำไมเขาต้องเลือกคนแขนขาดมาทำด้วย ฉันก็มีแค่มือเดียวแขนเดียวนะ เออร้านนี้มันน่ากินไหมนะน้อง ผมก็ว่าน่ากินนะพี่ โอเค เอานี้ชีสเบอร์เกอร์ของใครครับ เออของเออเอาเอาเอาคนนี้เอาให้ใครกินคนนี้กันแล้วกัน อร่อยมาก โอเคครับ เออแล้วนี่ก็ทำเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้คนกินอาจจะท้องเสียแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> โอเคแล้วเอ้ย ฉันลืมหั่นแป้งอันนี้นี่ เอามีดมา เว็บ งานนี้ก็ง่ายนะ เออเออจานตก ไม่เป็นไร เว็บเอาจานมาใส่ เอ๊ะเออ เอ้ย โอ้เดี๋ยว โอ้ยคนคนกินจะท้องเสียไหมเนี่ย ช่างมันเถอะอ้อโอ้อีกแล้ว ฉันว่ามือจะเริ่มแปลกๆแล้วนะเนี่ย <laughs> โอเค วางแป้งลงไป วางชีสก่อนก็ได้มั้ง วางเนื้อ อืม perfect แล้วก็ใส่แป้ง เสร็จสิ้น เอ้าเอ้าเอ้าทำไมฉันถือแค่เนื้อมาเนี่ย โอ้ยฉันว่ามือฉัน แปลกๆแล้วนะ ใส่ไป โอเค มาแล้วครับเอ้าเอ้า หายไปไหนกันเนี่ย เอ้าเอ้า เหมือนเขาจะไม่รอแล้วสินะ โอ้ย เราช้าเกินไปเหรอเนี่ย เออนี่น้อง คือว่าเขาทำแปลกๆไหมอะเขาดูทำช้านะ คุณคิดว่าเขาทำช้าไหมอะ เขาทำเสียงสูงครับ โอ้โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าจะไปกันแล้วเหรอครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปนะครับเอ้ย คุณลูกค้า ไม่ จะไปแล้ว อ๋อ เฮ้ย อ๋อร้านนี้ทำนานไหมนะ ฉันเอาชีสเบอร์เกอร์ฉันก็ด้วย ชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์อ๋อทำไมสั่งกันเยอะจังเลยฉันอ่า โอเค โอ้ฉันขี้เกียจทำแล้วแหละ แต่เหมือนว่าฉันเห็นร้านฮอทดอกอยู่แถวๆนี้นะ โอ้ย โอ้ยเขามามาเร็วๆหน่อยสิ โอ้ยฉันก็ไม่อยากทำแล้วงานนี้เหมือนฉันเห็นร้านฮอทดอกอยู่ท้ายเมืองนะ เฮ้ยตรงไหนนะ อันนั้นร้านไอศครีม ดูเหมือนว่ามันจะปิดตัวลงแล้วนะ แล้วฉันจะไม่กลับไปทำงานแน่นอน เอ
Nope.
อ เหมือนนี่เฮ้ยนั่นไงร้านฮอทดอก อืมมันก็ดูง่ายนะ จะไม่ทำงานร้านฮอทดอกดีกว่า งั้นเวลาออกละบ๊ายบายฉันเวลาออกแล้วว้าว